สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะมาดูนะครับช่างอุ กำลังจะตัดผมทรงอะไรครับช่างอุ
ก็รองทรงสูงนะคะ ไม่ขาว
โอเคนะครับก็มาดูเลยนะครับ โดยใช้หวีเกาหลีนะปัตตาเลี่ยนของอเมริกานะ นะครับ เอียงหวีนะครับ แล้วก็สไลด์จวดๆขึ้นไปเลยนะ นะครับ ช่างอูก็เอียงหวีนะครับ สี่ห้า องศานะแล้วค่อย พลิกหวีขึ้นนะครับ โดยกดนะครับ กดหูลงเล็กน้อยนะครับ เอียงหวีนะครับไถนะครับ ตั้งแต่จุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับบริเวณหน้า หน้าจอนะครับ ด้านขวานะจุดที่สองก็บนใบหูขวา จุดที่สามนะครับหลังใบหู จุดที่สี่ก็บริเวณท้ายทอยทั้งหมดนะครับ
นุ่มนิดนึงครับ
บริเวณด้านหลังท้ายทอยนะครับก็เอียงหวีนะครับ เอียงหวี ตัดนะครับบริเวณกรอบทรงครับ ความสูงครับก็คือบริเวณ เหนือใบหูนะ เป็นนะครับทุยสูง ด้านข้างนะครับก็บริเวณหลังใบหูนะครับก็เอียงหวี แล้วก็สไลด์นะครับ เอียงหวีแล้วก็ตัดนะครับขึ้นไปเลยนะครับ สี่ห้า องศา หนึ่งแนบสองยกสามรอยนะครับพลิกหวีลงนะครับแล้วก็ตัดอีก ด้านหลังใบหูนะครับก็ใช้มุมปัตเตอร์เลียน นะครับด้านขวาเก็บรายละเอียดนะ วันนี้ช่างอูวางแผนจะตัดแบบไม่ขาวใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีการเกาผมนะครับให้มัน ไม่ดีดนะ ลบเหลี่ยมลบขอบด้วยนะครับ นี่ครับช่างอูก็มองกระจกไปแวบหนึ่งนะครับว่า มันได้ที่หรือยังวะ มันเนียนหรือยังนะครับ นี่ครับ เกานะครับ พยายามเกาๆ ใช้ทอยนะครับบิดปลายหวีออก ครับสไลด์ขึ้นไปเลยนะครับ ตรงไหนที่มันยังไม่เนียนมันยังไม่กลืนนะครับ ถ้าวางหวีสี่สิบห้าองศานะครับ หัวทุยแน่นอน ศีรษะทุยแน่นอนนะครับ ช่างอู้พยายามเกานะครับ ความไปเรียนลงแล้วสไลด์ ลงมา ตรงไหนที่มันยังดูยาวนะครับ ก็เก็บรายละเอียดออกบริเวณ หลังใบหูนะ คว่ำไปเลื่อนลงนะครับแล้วก็ตัด วันนี้ช่างอูก็ใช้มาครับปัตเตอร์เลียนเจ้า วอล Super Taper คอเลตไร้สายนะ นะครับมอเตอร์ขนาด หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับใบมีดมาตรฐานระดับโลกนะ ของอเมริกา นั่นเอง จิกลากลงจิกลากลงเบาๆนะครับ แต่งขอบให้สวยงาม ตอนนี้นะครับช่างอูเขาก็จะดูซ้ายขวาว่าซ้ายขวาสูงเท่ากันหรือเปล่านะครับ ไปสวมรองฟันเบอร์
หนึ่งจุดห้า
เบอร์หนึ่งครึ่งนะครับความยาวไม่เกิน สี่จุดห้า มิลลิเมตร ตวัดท้ายทอยขึ้นอีกนะครับ ตอกย้ำความเนียบความเนียนอีกครั้งหนึ่ง ปรับเป็นฟันศูนย์นะครับ หลังจากนะครับใช้ปัตเตอร์เลียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่างอูนำไปคว้านะครับ เจ้า ปัตเตอร์เลียน วอลนะครับ ดีเทเลอร์ แอล ไอ นะไร้สายนะ การขอบกันจรนะครับ แต่งขอบแต่งจรให้สวยงาม แต่งส่วนที่เกินออกนะครับ ช่างอู้วางแผนจะแต่งจรให้มันเป็นรูปตัว วี นะ ความบีลงครับเก็บ นิดหน่อย ให้สวยงามนะ หลังใบหูนะครับยังยาวอยู่ สี่ห้า เส้นนะ ช่างอู้ก็ใช้มุมปัตเตอร์เลียนนะครับ ด้านซ้ายนะครับเก็บรายละเอียดนะ ก็จะได้จรเป็นรูปตัว วี นะครับ นะครับจะแต่งตั้งแต่จุดขมับมาจิกลากลงจิกลากลงนะ เบาๆ พยายามแต่งขอบแต่งจรให้มันเป็นตัว วี นะ โดยใช้มุมนะครับปัตเตอร์เลียนด้านซ้ายนะครับในการ การขอบนะ แล้วก็ชะโงกดู ดูซ้ายขวาความสูงเท่ากันหรือเปล่านะครับก็จะคิดในใจประมวลผลนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะใช้วิธีเกานะครับใช้ปัตเตอร์เลียนเกา ตรงไหนที่มันดีดที่มันไม่สวยนะครับเกา เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่างอูก็ไปคว้านะครับเจ้าน้ำขวดน้ำมานะครับทั้งขวดน้ำทั้งหวีทั้งทั้งไดนะครับสามนิ้วนะครับจับไม่ทันเลย หวีนะครับหวี มาด้านซ้ายหวีไปด้านหลังครับ เป็นน้ำเปล่านะ water original นะครับน้ำเปล่าที่บริสุทธิ์นะ เราอยากจะได้น้ำแร่ก็ไปซื้อน้ำแร่ในเซเว่นออร่ามาใส่ก็ได้ นะใช้น้ำแร่ซอยผมก็ได้ ครับตอนนี้ครับช่างอุก็เสยมาหลังบ้านนะ ดูนะครับว่าเขาจะยกตัดยังไงครับ ช่างอุก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับยกบริเวณ center ขึ้นมาตัดคว้ามา ตัดแนวนอนนะครับ ความยาวไม่เกินสี่นิ้วนะครับ ดูนะครับว่ามันจะกินเลือดของช่างอู้หรือเปล่า สังเกตสีเล็บนะครับก็สิบนิ้วก็สิบสีนะ นะครับไม่ใช่ลิเกนะครับเป็น ฟรีสไตล์ของการ เขียน เขียนเล็บหรือว่า paint สีเล็บนะ นะครับก็ยกขึ้นมานะครับชั่วชั่วชั่วเลย นะครับ นะครับ ตัดนะครับ โดยใช้ guideline บริเวณจุดกึ่งกลางนะ ครับหรือว่าตัดทรงเสยนั่นเอง ครับทีนี้เขามาเช็คแนวอะไรแนวขวางเสยนะ เมื่อกี้ตัดแนวอะไรแนวนอนนะครับมันตกตัดแนวขวางเสย โยงโยงนะครับ เพื่อช่างอู้จะโยกซ้ายโยกขวาในการตัดนะครับ มาตัดด้านซ้าย ตัดทั้งหมดสามจังหวะนะครับซ้ายตรงกลางแล้วก็ตัดขวานะ ก็อย่างงงนะนะครับท่านผู้ชม หรือว่าช่างตัดผมนะครับรุ่นน้อง ให้ดูเป็นแนวทางนะในการ ซอยผมนะนะครับไปคว้านะครับถึงไกลฟันปลามาแล้ว ดูนะครับว่าช่างอู้จะตัดยังไงนะครับ สับนะครับตรงไหนหนาสับเลย feeling ใช้ความรู้สึกสับนะ นะครับสับเลย สับไล่ไปนะครับเรื่อยๆ ในเวลาสิบสองนาทีนะครับ สับไปครึ่งหัวนะครับตัวนี้ เขาก็ไปคว้านะครับไล่มา หลังจากเป่าเสร็จแล้วนะครับ ช่างอุ๊ก็จะใช้ปัตตาเลี่ยนนะมาเก็บรายละเอียดนะ ก็จะมองดูกระจกนะครับมองซ้ายแลขวา หาขอบหาเหลี่ยมนะครับที่มันยังไม่สวยงาม มันดีดๆอยู่ก็ใช้ปัตตาเลี่ยนคว่ำลงแล้วเกานะครับปรับเป็นฟันศูนย์นะ ลบขอบลบเหลี่ยมออก ตรงไหนยังไม่สวยนะครับเก็บ
ก้มนิดนึงครับ
ช่วงข้อต่อนะครับบริเวณจุด กรอบทรงครับ ข้างๆครับ เราต้องเก็บให้มันต่อเนื่องให้มันคอนเน็กกันนะ ไม่อย่างนั้นมันจะมาอะไรมันจะดีดไม่สวย สำคัญมากนะครับบริเวณด้านข้างเนี่ย ด้านข้างซ้ายนะด้านขวานะครับ
เงยหน้านิดนึงครับผม
พยายามตัด สายตาช่างอู มองซ้ายมองขวานะครับเพื่ออะไร เพื่อจะ วัดระยะนะครับแล้วก็สไลด์ข้างหน้าด้วย นะครับ สไลด์ผมด้วยอะไรด้วยปัตตาเลี่ยนนะครับ ตอนนี้นะครับช่างอูก็เล็งแล้วเล็งอีกจนตาเขมแล้วครับเนี่ยตอนนี้ เขย่านะครับมีการส่องมีการแบมือนะ ส่งรหัสผ่านนะครับดูโยกซ้ายโยกขวา ครับส่องดู เอามือเขี่ยๆดูนะครับ ไม่ได้ไปไล่ความชื้นนะครับเขี่ยดู ดูให้มันดีดๆดูว่ามันถ้ามันมันไม่ได้มันจะเป็นยังไง นะครับ นี่ก็เกาชัวชัวเลยนะครับ นะครับยังไม่สะใจนะครับไปคว้ากรรไกรฟันปลามาอีกแล้วครับเนี่ย ดูครับ ใช้เทคนิคนะครับลักษณะ ยกผมขึ้นทีละชั้นนะครับแบ่งผมเป็น section แล้วก็รัว กรรไกรฟันปลาลักษณะ deep cutting deep point ครับสับเฉพาะจุดไหนที่มีความหนานะ นะครับ นะครับยังไม่พอครับเขย่า
เอาบางกว่านี้ไหมฮะจับดูดิจับดู ไอ้ปะ ขออีกหน่อย ขออีกหน่อย
นะครับลูกค้าบอกขอบางกว่านี้หน่อย ช่างอูก็สับไม่ยั้งนะทีนี้ เนื่องจากได้ไฟเขียวนะครับจากลูกค้าแล้ว ขอสักหน่อย นะครับ ตรงไหนหนาก็ใช้ความรู้สึกนะครับ สับเลยนะครับ เนี่ยวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณเล้งสะพานใหม่นายแบบ ที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอ นะครับที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอสอนผมลง YouTube นะช่างอูก็เป่าเสร็จผมด้วยลมเย็นนะปิดความร้อน นะครับก็ลากผมนะครับไปข้างหน้าข้างหลังยกขึ้นยกลง นะครับดูครับว่าเขาจะเอายังไงกันแน่ดูครับ นะครับไปเขย่านะครับโฟมมานะครับหนึ่งก้อน นะครับผสมกับแว็กนะครับ นิดหน่อยนะครับใส่รวมกันมาเลยปนๆกันมั่วๆซั่วๆ โปะไปที่หัวลูกค้านะครับ คุณเล้งว่าทำอะไรครับพี่ นะครับจัดทรงนะครับ ไม่ใช่ซักผ้านะครับไม่ใช่ตีฟองสบู่นะ มันคือโฟมนะครับโฟมก็ เอาไว้ setting จัดทรงไม่ให้ผมมันเปียกจนเกินไป และไม่ได้ให้แห้งจนเกินไปนะครับให้มันชุ่มชื้น
ใช่
พอดิบพอดีนะครับ นะครับ ขย่ำขย่ำขยุ่ม ทำมั่วๆซั่วๆ นะครับทำเหมือนมืออาชีพนะครับ มืออาชีพเขาก็จะจัดยึกยักยักยึกยักยัก จะเอายังไงกันแน่ครับดู ครับแบบดูกระจก ผมข้างหน้านะครับจะให้มันย้อยลงมากว่านี้อีกไหมครับนะครับก็ ดูหน้างานนะ นะครับเอาไปต่อยอดเอาไปสร้างงานสร้างอาชีพได้นะครับวิธีการตัดผมง่ายๆชิวๆสบายๆนะครับ
อืม
อยากจะเรียนตัดผมกับช่างใหญ่โทรศัพท์สอบถามรายละเอียดเข้ามา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะครับ สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญนะครับเขตสายไหมกทม ถ้านั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวมาลงที่สถานีสะพานใหม่นะออกประตูสี่ เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือ นะครับช่างอูก็ไปคว้านะครับเจ้าแปรงปัดหน้า ลูกค้าปัดที่คอปัดเศษผมออกนะ เพื่ออะไรเพื่อให้ ทำความสะอาด ให้เศษผม ติดคอลูกค้าน้อยที่สุดนะครับ ยังไม่จบครับ
ก้มนิดนึงครับเล้ง
ช่างอูนะครับไปใช้นะครับเจ้าปัตเตอร์เลียน ตัวเล็กนะครับ เนื่องจากเขาจะมีความสามารถในการกันขอบกันจร ไล่เฟดได้ดีนะครับตัดขนอ่อนขนย้อน มันชื่อนะครับ Wahl Detailer แอล ไอ ไร้สายนะครับ เป็นแบตเตอรี่ ลิเธียมไอออนนะ รุ่นใหม่นะครับของโลกเลยนะครับ ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ที่ช่างใหญ่อัปโหลดขึ้นทุกวันนะครับ ไปสะบัดนะครับเศษผม ออกซะหน่อยนะครับแล้วก็มาปัดกวาดคอลูกค้า ลูกค้าซาลอนเอาลูกค้าไปสระผมเซ็ตผมนะ นะครับเอาสำหรับลูกค้า barber ก็ลูกค้าไป โกนหนวดโกนเครานะวันนี้ลาไปก่อน นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆครับที่ช่างใหญ่อัปโหลดขึ้นทุกวันนะครับ ให้ดูกันแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ